จากเด็กเชียงใหม่ที่ชื่นชอบฟุตบอลตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งได้มีโอกาสได้เข้ามาเล่นฟุตบอลในดินแดนภาคตะวันออกกับชลบุรีอะคาเดมี่ในวัยเพียงแค่ 18 ปี วันนี้ผ่านไปกว่า 2 ปีพิสูจน์ตัวเองจนสามารถก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้สำเร็จ แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปติดตามกันต่อกับ 442 Thailand ฉลามเลือดใหม่ นุภานุเดชใหม่วง
ก็คือวันนั้น พอดีชุดใหญ่เขามีอุ่นเครื่องกับทีมต่างประเทศ ก็โค้ชเฮงก็มาบอกกับผมว่าแบบ นุช่วยไปเล่นหน่อย พอดีแบบพี่เขาเจ็บเยอะ พี่เขาแบบเจ็บแล้วก็ไปทีมชาติด้วยนะครับ เขาให้ผมไปเล่น แล้วก็ผมวันนั้นผมไปเล่นก็ได้ลงประมาณเกือบๆ20 นาทีหลัง ครับ จากนั้นก็แบบ พอ เตะเสร็จ ก็เขาก็แบบ 2-3 วันโค้ชเฮงก็มาบอกว่าเฮ้ยนุ เนี่ยเดี๋ยวทีมที่เราอุ่นเครื่องด้วยเขาจะแบบเขาสนใจเราเขาจะให้เราไปเล่น กับทีม ฮ่องกงเรนเจอร์นะ ผมก็ตกใจครับ ก็แบบ เฮ้ยเรามาถึงขนาดนี้เลยเหรอ ก็เลยตอบตกลงโค้ชเฮงไป เพราะว่ามันแบบครั้งแรกในชีวิตนะครับพี่ที่ได้ไปเตะบอลต่างประเทศครับ
3 เดือนกับสัญญายืมตัวที่ลีกฮ่องกง ความฝันอันสวยหรูกลับไม่เป็นเช่นนั้น นุได้รับอาการบาดเจ็บข้อเท้าขวาทันทีที่ลงฝึกซ้อม และไม่มีโอกาสได้ลงสนามเลย ก่อนที่สุดท้ายต้องเดินทางกลับไทยพร้อมกับอาการบาดเจ็บ
ก็ เขาคาดหวังกับผมเยอะครับทีมที่ฮ่องกงนะครับ ก็ คือทีมเขาใช้หญ้าเทียมเตะนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชินกับหญ้าเทียมเท่าไหร่ ก็ซ้อมมันก็เจ็บหนักไปเลยครับ แล้วก็ไม่ได้โอกาสลงสนามเจ็บหนักแล้วก็เลยกลับมาไทยครับ
หลังกลับจากฝันร้ายที่ฮ่องกง นุเริ่มต้นการฟื้นฟูร่างกายจนหายสนิท ก่อนจะมีชื่อกลับมาเล่นโค้กคัพรอบชิงแชมป์ประเทศไทย แม้จะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ แต่ด้วยความสามารถเชิงบอลที่หลากหลาย ฉายแสงเด่นกว่าเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นๆ ก็ทำให้นุได้รับโอกาสให้ขึ้นสู่ชุดใหญ่ของสโมสรชลบุรี FC อีกครั้งในปีนี้
ก็เป็นปีแรกนะครับที่ชลบุรีเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะ แล้วก็ผมก็ดีใจที่ได้รับโอกาสจาก โค้ชชุดใหญ่ที่แบบเลือกดาวรุ่งขึ้นมา ก็ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อที่แบบ จะได้แบบกับโอกาสที่เขาให้มานะครับ
ทุกครั้งของการเปลี่ยนแปลงมักจะเกิดผลลัพธ์ที่แตกต่าง ความคาดหวัง เป้าหมายยังคงเป็นแรงกระตุ้นที่ดีที่สุดเวลาที่ต้องแข่งขัน แม้จะเริ่มต้นได้ไม่ดีกับฟุตบอลถ้วยเอเชีย แต่ในปีนี้ด้วยขุมกำลังดาวรุ่งที่มี นุและฉลามเลือดใหม่ฝูงนี้จะทำได้ดีแค่ไหน ต้องติดตามกับ 442 Thailand